ดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อิคคิวจะพาไปให้อาหารเต่าน้ำญี่ปุ่นกัน ไปดูกันเลย
ก่อนแรกเราต้องดูน้องเต่า น้องเต่าญี่ปุ่นอยู่ในถ้ำนี้
ไหน มีไหมล่ะลูกไหนไหนไหนเอาให้เพื่อนๆดูสิไหนไหน
เพื่อนๆต้องเอาก้อนหินออกก่อนเนี่ย
ไหนมานี่มาเดี๋ยวแม่ทำให้ดู ไหนเอ่ยไม่มี
ไหน
อยู่ตรงนี้มีไหมอุ้ยนี่ไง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  พี่คิวต้องระวังเขานะลูก น้ำขุ่นละ ว้าว ต้องเอานี้ออกมาไว้แบบนี้แล้วแหละ โอเคมา เดี๋ยวพี่คิวจะเอาอาหารให้เขา เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวแม่พามาเปลี่ยนน้ำโอเคไหมครับ
โอเคครับ
ไหนครับต้องทำยังไงบ้างลูก
ต้องทำแบบนี้ นี่นะคะเพื่อน
ต้องเอาให้กี่เม็ดครับ
6 เม็ดครับ
อ๋อ6 เม็ดพอเหรอลูก
1 2
ไม่ก็หว่านให้เขาไปเลย เขารอแล้วนั่น
3 4 5
โอเคไหนมาดูน้องเต่าสิ เต่าน้ำญี่ปุ่นของพี่คิวกับของน้องไอรินมี2ตัวค่ะ ตัวหนึ่งชื่อว่ากาแฟตัวหนึ่งชื่อว่าชานม
ว้า
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวแม่จะพามาเปลี่ยนน้ำค่ะว่าเป็นยังไง
ว ไม่ใช่ชานมกับไข่มุกเหรอ
เอ้า เหรอ
ลืม
ไหนลองจับมาให้ดูสิพี่คิวลองจับขึ้นมาไว้ข้างบนสิลูก
โอเค
ไปไหนแล้ว จับแม่ดูสิ ไหนให้เพื่อนๆดูสิครับ โอ้โห
เจ้าเต่าน้อยดิ้นรนเลย
น่ารักมาก แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วลูก
อยู่ในถ้ำนี้
ไหนดูสิ
มันกลัว
เอาเหรอเอานั่นไงนั่นไงนั่นไงแม่เห็นหัวเขาแล้วเขากลัวเรา เดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาก็จะมากินน้ำแล้วลูก เดี๋ยวสักหน่อยก็จะมากินน้ำแล้ว
ใช่ไหม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเลี้ยงต้องดูแลให้ดีนะคะ โอ้
แม่
น้องไอรีนมาแล้ว โอเค
ไปแอบดูเหรอ
ไป
ที่ถ่ายคลิป
หนูทำอะไรคะ
แม่ดู
หนูทำอะไรคะ อู้ยเดี๋ยวปลาแม่จะตายลูกป่ะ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  นะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ไม่ใช่แล้วไอรินล่ะถ่ายคลิปไอรินด้วยสิ
ไอรินจ๋าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะพี่คิวบ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย